ครับ สวัสดีครับ พบกับ chamnan channel อีกครั้งนะครับ ก็หลายๆบ้านก็คงจะมีต้นไม้แบบนี้นะครับ ต้นโป้ยเซียน ต้นโป้ยเซียนแคระนั่นเองนะครับ ต้นโป้ยเซียนที่เรามีเราอาจจะซื้อมา 10 บาท 20 บาท ก็ อยากจะให้เขามีเยอะขึ้นมากขึ้น เราจะขยายมันได้อย่างไร ก็เดี๋ยวมาทำกันนะครับ จะมาบอกเคล็ดลับและวิธีนะครับ อันนี้ผมซื้อมา 20 บาท แล้วก็มาเปลี่ยนกระถาง แล้วก็ หลังจากนั้นก็ขยายมาจน ได้ปริมาณเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดไปแล้ว เอามาปลูกสวยๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ปลูกมาแล้วก็ มีดอกนิดหน่อยแล้วนะครับ มาดูกันเลยครับ เราจะทำกันยังไงนะครับ นี่ครับ เครื่องมือที่ ใช้ในการขยาย ต้นโป้ยเซียนนะครับ เมื่อเรามีต้นโป้ยเซียนที่ออกกิ่งออกก้านแบบนี้ เราก็พร้อมจะขยายได้เลยนะครับ ก็ตัดแบ่งเลยนะครับ นี่ก็1ต้น นี่ก็ได้1ต้นเหมือนกันนะครับ ต่อเราก็ปล่อยไว้งี้ครับ เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ นี่ผมตัดมาบ้างแล้วบางส่วนนะครับ นี่เป็นวิธีการทำให้ดูนะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ ก็จะมียางแบบนี้เราก็เช็ดยางเขา ให้แห้งนะครับ ระวังหนามหน่อยนะครับ หนามเขาจะแหลม หนามเขาสามารถจะทิ่มทำให้เราเจ็บได้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ ใช้กรรไกรนะครับ กรรไกรตัดใบออกไปบ้างนะครับ ตัดใบตัด หนามเขาออกไป ตรงส่วนที่เราจะ เอาไปปัก ชำนะครับ ก็นี่นะครับที่ ตัดและเตรียมไว้ จากแค่ต้นเดียว เล็กๆประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะขยายออกเป็น 20 ต้น ได้แล้วนะครับ ต่อจากขั้นตอนที่เราตัดเตรียม ไว้แล้วเราก็ จะเห็นแผลตรงนี้นะครับ แผลตรงนี้เราจะปล่อยตากลมไว้ สัก 3-4 ชั่วโมงจนแผลเขาแห้งก็จะ นำไปปลูก นำไปชำได้ในดินก็ได้หรือว่าใน ขุยมะพร้าวก็ได้เลยนะครับ